อันนี้ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมมาอยู่ที่ปาย Fishing นะ ผมมาปายหลายรอบแล้วเป็นสิบสิบรอบไม่เคยเห็นป้ายปาย Fishing เลย วันนี้แวะไปเห็นปาย Fishing ครับ ก็เลยเข้ามาประมาณสักสองกิโลได้นะ ปลาที่นี่เยอะนะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเป็นบ่อเลี้ยงนะ แล้วก็เป็นปลาอะไรบ้างพี่
ปลานิลครับ
ที่
สวาย
อืม
ยี่สกครับเพี้ยครับ
เหรอ
ครับ
ตกได้ยัง
ได้ได้มั้งนะครับ
อ่ะได้แล้วเอาผมขอดูพี่คนนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะดูฝั่งนู้นบ้างอ๋อนี่ครับ นี่ปลานิลนะ
ครับ
ใช้เหยื่ออะไรครับ
เหยื่ออาหารนะครับ
อืมเหยื่ออาหารนะ
ครับเก้าเก้าห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับ
เก้าห้าหนึ่ง <laughs> โอเค แล้วนะเราผมก็เวลาไปเที่ยวไหนผมจะถ่ายคลิปวิดีโอการหาปลาของแต่ละพื้นที่ให้เพื่อนๆที่ติดตามผมได้ดูนะ ก็บ่อก็ไม่ใหญ่มากนะก็คิดว่าโอเคเลยเวลาตกปลานี่ต้องชั่งกิโลออกปะ
ช่างครับ
เขาเอาโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละห้าสิบครับ
อ๋อครับ
ค่าเบ็ดพันละห้าสิบ
อ๋อได้ได้ได้ มันอันนี้ก็คืออยู่ก่อนเข้าปลายประมาณสามกิโลสามกิโลได้ไหมจากจากทางเข้า
ไม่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 ถึงครับ ประ
อืม
ประมาณสักโลนึง
อืม
ประมาณครับ
ครับเดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเขาได้ปลาใหญ่มั้งยัง
มีแล้วครับมีมีปลาใหญ่อะ
อ่าเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับทางนู้นเขามีปลาใหญ่แล้วอ๋อนู้นก็ต่ออยู่นี่อ๋อปลานิลนะพี่นะอ๋อนี่ครับซูมให้ดูแล้วโอ้เป็นโลได้ไหมน่าเกือบเกือบโลอืมจะไปดูตรงนู้นต่อด้วยตรงนู้นก็ได้อยู่ใช่ป่ะพี่สองคนนะอ่าโอเคครับผมดูทีละคนเลยนะว่าเขาตกปลาแล้วที่นี่ได้ปลาอะไรบ้างส่วนใหญ่เป็นปลานิลพี่ได้ปลาอะไรบ้างครับอ๋อตัวใหญ่แบบยกโชว์หน่อยได้ไหมครับเนี่ยได้อยู่นะโอ้หลายตัวอยู่ครับสี่ห้าตัวได้ตกตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยอ๋อสิบโมงกว่านะครับนี่คือปลาที่บ่อเลี้ยงปลาย Fishing เป็นบ่อปลาสวายแล้วมีปลาอื่นไหมครับพี่
มีกระโห้ครับปลาบึกครับ
กระโหโอ้มีปลาบึกด้วยเหรอ
ครับมีครับ
ไซส์ใหญ่ไหมพี่ปลาบึก
ใช้สิบโลไงครับ
เหรออ๋อ
ใช้สิบโล
ดูดูหน้าพี่เจ้าของก่อน
ครับผม
พี่เอ่อพี่บอกผมอีกรอบได้ไหมคือเขาจะเปิดแข่งวันไหน
วันที่หกหกมีนาครับ
อ๋อหกมีนาใช่ป่ะ
ครับบ่ายโมง
อืมโดย
ถึงห้าโมง
โดยปกติอ่ะก็คือว่าเขาจะเปิดทุกวันพุธใช่ไหม
ทุกวันพุธกลางคืนครับ
กลางคืนอ๋อตกกลางคืนด้วยนะ
ครับ
ก็เวลามาตกนี่คือต้องเสียค่าค่าสมัคร
ค่าสมัครสามร้อยบาทครับบ่อหักสี่สิบบาท เหลือสองร้อยหกสิบเป็นรางวัลครับ
อ่า อ๋อนะ
เออ
เข้าใจแล้ว
อ่า
สองร้อยสี่สิบนี่คือเป็นรางวัลคือใครตกแล้วเยอะก็เอา
อ่าอ่าแบ่งรางวัลครับครับผม
คือเอาไปเลย เอาไปเลยอ๋อผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าลงขันนะครับ
ลงขันลงขันอ๋อโอเคก็สนุกนะกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบตกปลาครับที่ปาย โอ้ผมมาครั้งแรกครับ ที่นี่เลย ไม่เห็นไงเลยสนใจไง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูพี่ตกนะที่บ่อนู้นอีกทีหนึ่ง ปลาที่บ่อนี้ไซส์ใหญ่ครับ ตกเสร็จแล้วก็ปล่อยคืนไป อืมสามาโชว์ปลาให้ผมดูเลย แล้วไม่คือเขาตกนี่คือไซส์ใหญ่สุดหรือว่าอะไร ผมไม่เข้าใจคำว่าชนะเนี่ย
อ๋อเราจะจับฉลากขึ้นมาครับว่าเราจะเล่นน้ำหนักเท่าไหร่ มันมีจับฉลากอย่างนี้ครับ
อ่า ดูเลยนะ คนที่ไม่เคยดูไม่รู้นะ ผมก็ยังมือใหม่นะครับ ก็ถ่ายให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องอันแน่หาปลา ได้ดูกันเลยครับ พี่เขาไป เอาฉลากมาให้ดูครับว่า แข่งยังไง เพื่อใครสนใจมาเที่ยวปายครับ ให้คุณผู้หญิงนะ ไปเดินเที่ยวเที่ยวในตะลงตลาดก่อน แล้วก็กลางคืนก็แอบมาดอดตกปลาได้นะ หรือเป็นข้ออ้างสำหรับคุณผู้หญิงที่อยู่ กับเรานะในวันนั้นนะ เราก็จะเดินมาเป็น ส่วนตัวหรือมาเที่ยวที่อื่นได้ต่อด้วยนะ <laughs> ไอเดียผมดีไหมเจ๋วไหม
ถ้าจับได้ไซส์นี้นะครับ สามจุดแปดศูนย์ เราก็เล่น สามจุดแปดศูนย์ นี่ครับ
อืม
ถ้าใครเป๊ะเข้า สามจุดแปดศูนย์ คือชนะครับ
เอาประมาณว่าถ้าใกล้เคียงคือชนะเลย
เออครับครับ
ใกล้เคียงสุดคือชนะอ๋อผมเข้าใจแล้วไม่ใช่ว่าใครได้ใหญ่ก็ชนะ
ครับ ไม่ใช่
คือสมมติสามจับสามจุดแปดปั๊บปั๊บใครได้สามจุดแปดคือชนะเลย
ครับ
ถ้าเกิดเท่ากันอ่ะ
เท่ากันคนหลังชนะครับ
อ๋อเหรอโอ้ยโอเคเข้าใจแล้ว
ครับ ถ้าปลาใหญ่น้ำหนักปลาใหญ่นี่ครับ ปลาใหญ่นะมันสมมติสิบกิโลอย่างเงี้ย
อืม
คนแรกชนะปลาใหญ่นะถ้าน้ำหนักเท่ากันนะ
อ๋อคนแรกชนะ
เออถ้าปลาไซส์นี่คนหลังชนะ
อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว
เอาแล้วก็ปลากิ๊ก
ปากิ๊กคืออะไร
ปลากิ๊ก ปลากิ๊กปลาอีกไซส์หนึ่งครับเราเล่นพร้อมกันเลย
อ่ะ
เราจะจับขึ้นมาเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยอ่ะ ตองสี่เนี่ยใครได้ตองสี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยถ้าสามสิบคนก็สามพันครับ
ไม่ไม่เข้าใจ
ใครได้ตองสี่นี่ครับ
ตองสี่
อ่า
หมายถึงว่าตองสี่นี่คือแล้วตกปลาได้ไซส์นี้เหรอ
อ่าไซส์นี่แหละใกล้เคียงนี่ปลากิ๊ก
อ่ะปลากิ๊กอ๋อก็คือ
อ่า ใครใกล้เคียงกับตัวนี้เหมือนกันละครับ อันนี้ก็ตัวหลังชนะเหมือนกัน
อ่าโอเคเข้าใจละอ่าโอเคครับ
ถ้าสมมุติว่าห้าสิบคนก็เป็นห้าพัน
ห้าพันอ่า
รับไปเลย
ครับอ๋อก็คือเงินไอ้เงินที่ว่าไอ้เนี่ยนะ
อ่าเขาลงกันนั้นนะครับ
ลงอ่าโอเคใช่กัน
บ่อหักรอบละสี่สิบบาทต่อคันแค่นั้นนะครับ
อืมครับโอเคเข้าใจครับก็เป็นการร่วมสนุกเนอะ
ครับ
การแข่งขันตกปลานี่ก็คือว่าถือว่าแจ๋วเลย
อ่า ครับ
ขอบคุณพี่มากพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ปินครับ
พี่ปินนะอยู่ที่ปาย
ครับ
Fishing นะ
ครับ
มีบ่อเดียวไหมที่ปาย
มี ไอ
ไม่เป็นไรคือแต่ก็คือมีหลายบ่อแต่ว่าถ้าปลาพี่ปิมนี่คืออยู่ติดริมถนนเลยนะ
ครับอันนี้ถ้าเป็นบ่อแข่งนี้มีบ่อเดียวนี่ครับ
อืมโอเค
ทั้งปลายนะ
อ่าครับ
มีบ่อเดียว
อืมโอเค
เปิดก่อนเพื่อน
ครับขอบคุณมากเลย
ครับ
บ่อบ่อดั้งเดิมต้นตำรับเลยคือที่นี่เลย
ครับต้นตลับครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวผมไปดูพี่ก็ตกปลาตรงนู้นต่อนะ
ครับครับครับ
พี่ตรงนู้นได้ปลาบางอย่างที่เห็นนักตกอยู่
ยิ่งได้อยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อนะครับ กับอันแน่ทัวร์นะครับ ป๊าดได้ความรู้มากเลย โอ้ได้ครับได้นะ ตัวกิโลอะพี่ ฮะ พี่หัวเราะเลยบอกตัวกิโล ติดเปล่า ติดโอ้ติดนะครับนี่นี่ฮะ โอ้โหสามขีดนะ ได้ไหมครับ อืมนี่ก็ได้นะ นี่ว่าครับตัวสามโลอยู่ทางนี้แล้ว <laughs> ใหญ่กว่าใหญ่กว่าตอนที่ผมไปยิงได้เมื่อไม่กี่วันนี้ครับที่ผมไปยิงปลาที่ฮอตมา พี่ขอดูพี่ยกยกโชว์หน่อยสักตัวนี้อ๋อไซส์ราวๆรุ่นนี้นะที่นี่หมดเลยโอเคครับ เวลาเขามาแข่งตรงนี้เยอะไหมพี่ถึงยี่สิบคนได้ไหม
กว่าครับ
กว่าเลยนะโอ้โหปาร์ตนะ
วันที่หกสิบกว่าสามสิบครับ
วันที่หกแข่งใหญ่
แข่งใหญ่เลยนะอ๋อ แสดงว่าเยอะมากเลยที่บอลนี้
รางวัล
อาหารนี่อาหารในบ่อนี่อย่าง
ก็อาหารในบ่อเหมือนกันนะไม่ก็คืออาหารในบ่อตกเหมือนกันเลยนะอยู่ที่ฝีมือกระดวงนะ
อยู่ที่ฝีมือครับ
อาหารเหมือนกันมันต้องกินนั่นแหละอาหารบ่อเอาอาหารที่อื่นมายังไม่กินเลย
อ๋อครับ
เอามาเถอะมันถึงบุกิน
แต่ว่าหน้าผมมาผมมามั่งนะ <laughs> วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะ
มาเมื่อไหร่ก็ได้
ส่วนมากคนมาใหม่จะปราบเซียนจะได้รางวัลหมด
เบ็ดป่านี่มัน
อ่าครับ
มีครับแล้วแต่จะดวงแล้วแต่จังหวะ
เลี้ยงท้ายนี่แต่กินหมูเทียนเนี่ย ผมตึกจ่องตึกเตือนมามันไอ้เพิ่มพออะไรวะนั่น
เป็นไรมันมีเซียนอ่ะมันจะโกงนะ
ไอ้เพิ่มจะเสียนู่นเนาะ มันสอยเอาคนเดียวอ่ะวันนั้นอ่ะ มัน
อ้าว
ทำให้ออก
โอเคนะ
กิน
พี่ขอบคุณมากเลยเป็นข้อมูลที่ดีมากเดี๋ยวผมมีโอกาสผมแวะมาใหม่
ครับ ครับผมครับ
มานี่แหละ
ถ้ายังไงก็วันที่หกแวะมาดูอีกครั้งก็ได้
รู้สึกชอบบรรยากาศ ครับได้ครับ
อุ้ยถอนมาสั้นด้วยว่ะ
วิทย์ประทันนะ อ้าวโอเคครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ถูกครับเดี๋ยวต้องเดินทางต่อครับก็ดูบ่อตกปลาที่ปายครับผมเจอบ่อตกปลาไหนผมจะแวะไปถ่ายเรื่อยๆนะเผื่อใครสนใจมาเที่ยวปายก็ได้แวะมา ตกปลาได้ครับเตรียมเบ็ดมาได้เลยครับที่นี่ถือว่าโอเคเลย ครับผมให้ดูหนึ่งรอบครับก่อนไปครับ ก่อนปิดทริป
คลายเครียด
อืม โอ้โหได้แล้วนะครับผมไปปั๊บได้ปุ๊บโอเค ได้ตัวกิโลนะครับพี่ โอเคได้ได้พอดีมันเกี่ยวอะไรง่ายท้องเลยนะ อ๋อยกมือด้วยนะ โอเคขอบคุณครับ อ่าครับ ยังไม่ทันต้องกลับบ้านก่อนครับ อ่า <laughs> ไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ไปยิงปลาอย่างเดียวแล้วพี่อ๋อเคยดูใช่ไหมครับ อ่าลาวครับ อ่าใช่ครับ อ๋อดูอยู่นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ